พี่ดาวบอกว่าวันนี้จะมาแก้แค้นระบบ เอ ไอ ทำไมคราวที่แล้วมันโดนโดนระบบ เอ ไอ แก้ทำไมทำอะไรไป
ที่เขาเจอมาวันนี้ผมเจอมาหมดแล้ว
อ๋อ
ผมเจอมาก่อนแล้ว
เจออะไรบ้าง
เอ ไอ ถามผมว่าเออสมบูรณ์ไหม
คนอื่นเขาขึ้นสมบูรณ์แบบ
ครับ
ของพี่ดาวขึ้นว่า
สมบูรณ์ไหม
เรารู้สึกไงตอนนั้น
วันนั้นผมผมไปศึกษาเลยนะฮะไปศึกษาไปดูไปฟังเลยว่าใครที่มาร้องต้องรอดร้องแบบไหนแล้วระบบ เอ ไอ เนี่ย
มันให้กี่คะแนน
ครับ เอ ไอ นี่ A ก็คือตัวเริ่มต้นของภาษาภาษาอังกฤษ
ถูก
อา
ก็คือคือ I ก็คือตัวเรา
อ่า
ก็คือการเริ่มต้นของตัวเรา
อา
อ๋อโอ้โหนี่ลึกซึ้งลึกซึ้งแสดงว่าศึกษามาอย่างดีเตรียมเพลงมาอย่างดีเตรียมเพลงอะไร
ครับ ผม ครับผมฟัง
เตรียมเพลงอะไร
ข้าวไม่มีขาย
ข้าว
ครับ
เพลงข้าวไม่มีขาย
ข้าวไม่มีขายฮะ
พี่เป็นคนจน จึงต้องจำทนทำงานเร เหมือนดังกำบันดาล นงคลานโอ้ยก็แกล้ง เรียกสินสอดเสียแพง ให้พี่แต่งโอ้ยเงินไม่มี ไรหน้าที่ทำเวรกรรมโอ้ยก็แกล้ง มันเกิดความแห้งแล้ง แห้งแล้งไปเสียทั้งปี แงนมองดูฟ้า ก้มหน้ามองดินอีกที ที่ยากจนเช่นนี้ จะรักพี่ได้ไหม พี่จนปัญญา จะแต่งน้องมาเป็นแฟนอย่างไร ข้าวในนาปีนี้โถพี่ ไม่มีจะขาย จะขายงัวขายควาย พี่ก็อายคนเขาจะนินทา รักเจ้าก็รัก อยากนักโอ้ยคราวนี้ กลัวน้องจะนายนี้ ตอนนี้พี่จนหนักหนา คิดดูเถิดน้องพี่ต้อง ทนทรมาน ยากจนเหลือขนา น้องจะ รักพี่ได้ไหม เออ พี่จนปัญญา จะแต่งน้องมา เป็นแฟนอย่างไร ข้าวในนาปีนี้ โถ พี่ไม่มีจะขาย จะขายงัวขายควาย พี่ก็อายคนเขาจะนินทา รักเจ้าก็รัก ยากนักโอ้ยคราวนี้ กลัวน้องจะนายนี้ ตอนนี้พี่จนหนักหนา คิดดูเถิดน้องพี่ต้องทนทรมาน ยากจนเหลือขนา น้องจะ รักพี่ได้ไหม เออ
ยอด
พอใจกับการร้องเพลงครั้งนี้ไหมครับ
มันมันมันความรู้สึกมัน adventure ไปนิดนึงครับในเรื่องของ การใช้เสียง
มันยังไงผจญภัย
ครับมันคือมัน บุกเขาเรียกลุย
ลุย
ครับ
แล้วคิดว่าเราจะล้างแค้น เอ ไอ สำเร็จไหม
ผมก็ เมื่อกี้สะกิดนิดนึงครับ
สะกิดว่า
ทั้งเพลงคือในการร้องเนี่ยผมว่า ผมพลาดไอ้ไอ้โน้ตตัวไหนนะ
ถือว่าดีนะ
ไม่ใช่
ตัวโน้ต
โน้ตโน้ตที่ผมพลาดเมื่อกี้ที่ที่พี่ส่งซิกมา
ส่งตอนไหนวะอะไรเนี่ย
โน้ตตัวไหนพี่
จริงๆจริงๆเขามีแบบตัวที่แปะสูงสุดของทุกทุกโน้ตนะครับ
อืม
ก็จะมีแฟลตๆอยู่นิดนิดแบบว่าเกือบไม่เกือบไม่ถึงบางทีถึงแต่เลยไปนิดหน่อยก็มีอะไรเงี้ย
อืม อืม อ๋อ
ก็จะมีในเรื่องของความพะวง ข้างหลังว่าจะเขียนว่าอะไร
เออ
ว่ารอดไม่รอดอะไรยังไง
แต่ในเมื่อเราศึกษา เอ ไอ ไปแล้วเราจะไปพะวงมันทำไมอ่ะ
เอ่อผมหันไปท้าทาย เอ ไอ ครับ
อ๋อ อ๋อท้าทาย
ไม่ได้ระแวงเขาท้าทายไง
อ่า
อืม
คุณเป๊กกี้ล่ะครับเป็นยังไงบ้างฟังเพลงนี้
พี่ดาวก็คือเป็นคนที่มีเสน่ห์เหมือนแบบมีเสน่ห์อ่ะพี่ถึงพี่จะเกรง เอ ไอ ไปบ้างแต่ว่าความมีเสน่ห์ก็ยังยังอยู่ในตัวพี่เสมอแพรวๆและเป๊กชอบตรงหลังๆแล้วที่พี่ไม่แคร์ เอ ไอ แล้วที่ไปเต้นแล้วอ่ะ
อืม
ก็คือรู้แล้วว่าไม่ผ่านแล้วล่ะก็เอาอย่างนี้ไปเลย
ก็มีความสุขอะดูพี่แล้วก็มีความสุขอะจริงๆในความเป็นพี่อะพี่ดาวร้องเพลงเก่งอยู่แล้วอะแต่ว่าติดตรงที่เกรงแต่วันนี้เป๊กว่าครั้งนี้จะต้องได้มากกว่าครั้งที่แล้วอย่างน้อยต้องหนึ่งคะแนนพี่
ใช่ครับ
ฮะ
ผมไม่น่าให้
<laughs>
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.